KT Movie สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสรุปซีรีส์ comedy เรื่อง สุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นตอนที่ 9 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนอีรังและเจมได้มายังที่หนึ่งในฐานะนักท่องเที่ยว ซึ่งเจ้าของที่พักนั้นก็คือกูโฮนั่นเอง และที่พวกเขามาหากูโฮนั้นเพราะอีรังสงสัยพ่อของกูโฮว่าอาจเป็นคนที่ให้เบาะแสการลักพาตัวของเธอ เมื่อตอนยังเป็นเด็ก และเป็นคนเอาเงินไปด้วยจึงคิดว่ากูโฮต้องรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพ่อของเขาแน่ แล้วพอตกตอนกลางคืนที่เจมกับอีรังมาพักที่บ้านพักของกูโฮ พวกเขาก็ชวนกูโฮให้มานั่งทานอาหารด้วยกัน กูโฮก็ไม่กล้าปฏิเสธจึงนั่งร่วมวงกับเจมและอีรัง แต่พอกูโฮนั่งลงได้ไม่นานนัก ทั้งเจมและอีรังต่างก็รินเหล้าให้กูโฮไม่หยุด จนกระทั่งกูโฮเริ่มกึ่มๆแล้ว อีรังจึงเริ่มถามกูโฮว่ากูโฮอาศัยอยู่คนเดียวหรอ กูโฮก็เล่าให้ทั้งสองคนฟังอย่างไม่ได้คิดอะไรมากว่า เมื่อก่อนเขาอยู่กับปู่ แต่พอปู่จากไปเขาก็อยู่ที่นี่คนเดียว ส่วนพ่อของเขานั้นตายไปตั้งแต่ก่อนเขาจะเข้าประถมแล้ว หลังจากที่กูโฮเล่าจบกูโฮก็ไปเอาอัลบั้มรูปมาให้อีรังและเจมดูว่ารูปนี้เป็นรูปที่เขาไปเที่ยวโซลครั้งแรก และคนที่พาเที่ยวก็คือคุณลุงที่โทรมาหาเขากับพ่อของเขาก่อนที่จะไปโซล และรูปนั้นก็เป็นรูปตอนช่วงที่อีรังโดนลักพาตัวพอดี หลายนาทีผ่านไปพอกูโฮหลับแบบไม่ได้สติแล้วอีรังและเจมก็เริ่มค้นบ้านของกูโฮเพื่อหาสิ่งต่างๆที่น่าจะเกี่ยวกับคนร้ายที่ลักพาตัวอีรังตอนเด็ก หลังจากที่ใช้เวลาในการค้นหาที่นานมากแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็ได้เห็นบางอย่างในกระเป๋าเดินทางของพ่อกูโฮ ซึ่งนั่นก็คือมือถือนั่นเอง เมื่อพวกเขาได้มือถือมาก็รีบเปิดเครื่องเพื่อดูข้อมูลการโทรทันที แต่ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเลย เพราะส่วนมากเบอร์ที่โทรเข้ามานั้นเป็นเบอร์โทรจากตู้สาธารณะทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นอีรังจึงคิดได้ว่าอาจเป็นไปได้ว่าคนร้ายจับตัวพ่อของกูโฮและกูโฮไป แล้วคนร้ายก็ให้พ่อของกูโฮทำตามคำสั่งของเขาเพื่อปกป้องชีวิตของกูโฮ และพอพ่อของกูโฮทำงานนั้นเสร็จแล้วเอาเงินมาให้คนร้าย เขาก็จัดการพ่อของกูโฮทิ้งทันที และที่อีรังคิดได้อย่างนั้นเพราะตอนที่เธอโดนลักพาตัวเธอได้เจอกูโฮตอนที่เป็นเด็กที่บ้านหลังนั้นด้วย เช้าวันต่อมากูโฮก็มาส่งเจมและอีรังเดินทางกลับ เจมก็ได้เอานามบัตรให้กูโฮแล้วพวกเขาก็เดินขึ้นเรือไป ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้บอกความจริงกับกูโฮเพราะยังต้องสืบหาอะไรบางอย่างให้ชัดเจนกว่านี้หลายวันผ่านไปกูโฮก็ได้มาโผล่ที่บ้านที่เจมและอีรังอาศัยอยู่ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋น กลับมาที่ปัจจุบันสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นกำลังดูโฆษณาของชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบริษัทอาหารทะเลระดับประเทศ ซึ่งเขาคนนี้แหละคือเป้าหมายที่จะต้องจัดการอีกหนึ่งราย และที่อีรังเริ่มจัดการเขานั้นไม่เพียงแค่เพราะเขาสืบทอดความฉ้อโกงมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่เขามีจุดที่น่าสงสัยที่น่าจะเกี่ยวข้องกับชายหน้ากากดำที่เคยจับตัวอีรังในตอนเด็ก แต่เรื่องนี้กูโฮก็ยังไม่รู้เรื่อง เวลาต่อมาอีรังและเจมก็กำลังดูกล้องที่ติดอยู่ในห้องทำงานของประธานฮาขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องทำงานของประธานฮาและเขาก็นั่งคุกเข่าต่อหน้าประธานฮาเพื่อขอร้องให้ประธานฮาช่วยโรงงานของเขาแต่ประธานฮาก็ยังไม่ได้ตกลง หลังจากนั้นเถ้าแก่ก็เดินออกมาจากบริษัทของประธานฮาแล้วเขาก็เดินมาอยู่ข้างสะพานแม่น้ำซึ่งระหว่างที่เถ้าแก่ยืนอ่านกระดาษแผ่นหนึ่งก่อนที่จะมองไปที่สะพานเขาก็มองอยู่สักพัก แล้วในตอนนั้นเองข้อความต่างๆที่อยู่ข้างสะพานก็ทำให้เขาตั้งสติได้ แล้วเถ้าแก่ก็ฉีกกระดาษนั้นทิ้งลงพื้นก่อนที่จะรีบเดินออกไป อีรังและเจมที่ตามมองเถ้าแก่อยู่อีรังก็รีบวิ่งลงจากรถและรีบไปเก็บเอากระดาษของลุงเถ้าแก่มาทันที และกระดาษนั้นก็เป็นกระดาษคำสั่งเสียของคุณลุงเถ้าแก่นั่นเอง วันต่อมาประธานฮามาหาเถ้าแก่ที่โรงงานพร้อมกับมาโอนเงินให้ลุงเถ้าแก่ด้วย ลุงเถ้าแก่ที่ได้รับเงินจากประธานฮาเขาก็รู้สึกขอบคุณประธานฮาเป็นอย่างมาก และก็บอกว่าเขาจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย หลังจากนั้นที่ประธานฮาแยกจากลุงเถ้าแก่เขาก็ได้โทรหาใครคนหนึ่งให้รีบมาซื้อโรงงานของลุงเถ้าแก่โดยเร็ว เพราะตอนนี้ราคาถูกมาก และเรื่องที่เกิดขึ้นกับโรงงานจนโรงงานของเถ้าแก่ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นฝีมือของประธานฮานั่นเอง ซึ่งเขานั้นขี้โกงไม่น้อยกว่าพ่อแม่ของเขาที่เคยทำมาก่อนหน้านี้เลย เมื่อสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นได้รู้เรื่องร้ายกาจของประธานฮาปฏิบัติการแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยที่ให้กูโฮปลอมตัวไปเป็นไปรษณีย์เพื่อเปลี่ยนหนังสือภาพยนตร์ที่ประธานฮาให้มาส่งทุกวัน มาเป็นหนังสือที่ทางสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นเตรียมขึ้น และที่พวกเขาทำอย่างนั้นก็เพราะว่าประธานฮาเป็นคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์เป็นอย่างมาก ชอบจนเขาเคยสร้างหนังที่ให้ตัวเองแสดงเป็นตัวเอก แต่หนังเรื่องนั้นไม่ได้ฉายที่ไหนเลยเพราะมันเป็นหนังที่เกรดแย่มากๆ ให้เกรดดียังไม่กล้าให้เลย แล้วหนังเรื่องนั้นก็เป็นหนังเรื่องสุดท้ายของเขา เวลาต่อมาประธานฮานั่งอยู่ในบ้านและกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับภาพยนตร์ ขณะนั้นเขาก็สะดุดตาเข้ากับสิ่งหนึ่งในหนังสือภาพยนตร์ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือคาเฟ่ที่เหล่าคนทำหนังชอบไปที่นั่นกัน เมื่อประธานฮาเห็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกสนใจขึ้นมาจึงได้มาที่คาเฟ่นั้นทันที พอประธานฮาเข้ามาในร้านเขาก็ได้เห็นผู้กำกับชื่อดังระดับประเทศกำลังเดินผ่านเขาไป ประธานฮาที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แล้วเขาก็รีบวิ่งเข้าไปหาอีรังที่กำลังแสดงเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ ก่อนที่จะถามว่าเขาคือผู้กำกับชื่อดังระดับประเทศใช่ไหม อีรังก็ตอบว่าใช่แล้วค่ะ ขณะนั้นอีรังก็ทักประธานฮาว่าเพิ่งเคยมาที่นี่สินะ และอีรังก็พูดอีกว่าเขานั้นน่าจะชอบผู้กำกับคนนั้นมากจึงแนะนำเมนูเดียวกับที่ผู้กำกับคนนั้นชอบสั่งอยู่บ่อยๆ ประธานฮาได้ยินอย่างนั้นก็ตอบตกลงในทันที ระหว่างที่ประธานฮากำลังนั่งอยู่ที่หน้าบาร์เทนเดอร์นั้นขณะนั้นเจมส์และกูโฮก็เดินเข้ามาในร้าน อีรังที่เห็นว่าประธานฮาชื่นชอบภาพยนตร์เป็นอย่างมาก จึงเล่าให้ประธานฮาฟังว่าคนที่เพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้เขาเป็น CEO ผลิตหนังและอีกคนก็เป็นผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงในตอนนี้ หลังจากที่อีรังเล่าให้ประธานฮาฟังจบประธานฮาก็คอยแอบฟังกูโฮและเจมส์คุยกัน คุยอะไรกันวะน่าสนุกจังเลย จนเวลาผ่านไปสักพักเจมส์และกูโฮที่พูดคุยเกี่ยวกับหนังกันไป และคอยแอบมองปฏิกิริยาของประธานฮาอยู่ตลอด ตอนนี้เขาก็เห็นว่าประธานฮากำลังสนใจสิ่งที่พวกเขาพูดกันอยู่ เมื่อพวกเขาเห็นว่ากำลังจะเป็นไปตามแผนกูโฮและเจมส์จึงเดินออกจากร้านไป และก็ไม่ลืมที่จะทิ้งบทไว้ล่อตาล่อใจประธานฮาเอาไว้ด้วย ประธานฮาที่เห็นสิ่งนั้นเขาก็รีบเก็บขึ้นมา และก็ไม่รอช้าที่จะรีบเปิดดูทันที เพียงแค่เขาได้อ่านแค่ต้นเรื่อง เขาก็รู้ในทันทีว่าเนื้อเรื่องนี้คงจะดีมากๆแน่ ขณะนั้นระหว่างที่ประธานฮากำลังอ่านบทหนังของกูโฮและเจมส์อยู่นั้น เจมส์และกูโฮก็เดินกลับเข้ามาในร้านเพื่อมาตามหาบท ประธานฮาที่เห็นอย่างนั้นก็รีบซ่อนบทหนังนั้นไว้ใต้ก้นของตัวเองทันที และระหว่างที่กูโฮและเจมส์กำลังตามหาบทอยู่นั้นกูโฮก็บอกว่า
ถ้าใครเอาของฉันไปนะ ฉันจะฟ้องให้หมดตัวเลย
เมื่อประธานฮาได้ยินอย่างนั้นเขาก็เรียกกูโฮและเจมส์ก่อนที่จะบอกว่าอยู่นี่ หลังจากนั้นเขาก็เอาบทภาพยนตร์คืนให้เจมส์ส่วนกูโฮที่เห็นว่าบทนั้นประธานฮาเป็นคนเก็บได้เขาจึงโวยวายขึ้นมาทันทีว่า
คุณได้อ่านมันหรือเปล่า
ประธานฮาก็บอกว่าอ่านนิดเดียว เมื่อกูโฮได้ยินอย่างนั้นเขาก็ยิ่งโวยวายหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วตามมาด้วยเจมส์ที่สมทบได้อย่างยอดเยี่ยม ประธานฮาที่เห็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจและรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก เขาจึงพยายามขอโทษแต่เหมือนว่าทั้งกูโฮและเจมส์จะไม่ฟัง ขณะนั้นเจมส์ก็รู้สึกว่าคุ้นหน้าประธานฮาเป็นอย่างมาก และเขาก็นึกขึ้นได้ว่าประธานฮาคือเจ้าของบริษัททางด้านอาหารทะเลระดับประเทศนั่นเอง ประธานฮาที่เห็นว่ากูโฮและเจมส์เริ่มเบาบางลงแล้วเขาจึงขอโทษทั้งสองคนอีกครั้งที่เสียมารยาทอ่านบทภาพยนตร์นั้นไป หลังจากนั้นพวกเขาก็มานั่งดื่มด้วยกันและพูดคุยเรื่องหนังภาพยนตร์ด้วยกัน ซึ่งประธานฮาก็บอกว่าตัวเขานั้นชื่นชอบภาพยนตร์เป็นอย่างมาก เพราะการดูหนังก็เหมือนว่าได้เรียนรู้การใช้ชีวิตผ่านภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลย กูโฮที่เห็นว่าประธานฮาชื่นชอบภาพยนตร์เป็นอย่างมาก กูโฮจึงชวนประธานฮาให้มาร่วมทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกัน และเขาก็บอกอีกว่า ตอนนี้เก็บทุนได้แล้ว 16,000 ล้านวอน ขาดเพียงแค่ 4,000 ล้านวอนเท่านั้น ประธานฮาได้ยินอย่างนั้นเขาก็ดูเหมือนจะสนใจ แต่เขาก็ยังไม่ตกลงที่จะลงทุนด้วยสักที เจมส์ที่เห็นอย่างนั้นจึงเสนอให้ประธานฮาอ่านบทให้จบก่อนก็ได้ ประธานฮาได้ยินอย่างนั้นก็รีบหยิบบทขึ้นมาอ่านทันที และพอเขาอ่านบทภาพยนตร์นั้นจบ เขาก็รู้สึกว่าบทนี้มันดีเป็นอย่างมาก เหมาะที่จะสร้างมันออกมาจริงๆ เจมส์ที่เห็นท่าทางชื่นชอบบทนั้นมากๆของประธานฮาเขาจึงถามประธานฮาอีกครั้งว่า
เอาไงดีครับ อยากจะลงทุนกับเราดูไหม
ประธานฮาก็ยังเงียบและกำลังกอดบทภาพยนตร์นั้นแน่น และเหมือนว่ากำลังจะเป็นไปตามแผน แต่แล้วประธานฮาก็พูดขึ้นมาว่า ผมจะลงทุนได้ยังไงกัน พอประธานฮาพูดแบบนั้นจบเขาก็หัวเราะกลบเกลื่อน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ผลแต่ทั้งกูโฮและเจมก็ยังไม่หยุดความพยายาม พวกเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ประธานฮามาร่วมลงทุนด้วย แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเกลี้ยกล่อมยังไงหลอกล่อเท่าไหร่ประธานฮาก็ยังไม่ติดกับสักที เมื่อเป็นเช่นนั้นสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นก็รู้สึกว่าภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และเมื่อสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นมาถึงในบ้านเขาก็เห็นลุงหนวด และหนุ่มนักสืบอยู่ในบ้านของพวกเขา ลุงหนวดที่ได้เห็นสถานการณ์ต่างๆ เขาก็พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้ประธานฮากำลังรู้สึกไม่กล้าเข้าใกล้กับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วหนุ่มนักสืบก็เสริมขึ้นมาอีกว่า ความรู้สึกแบบนั้นมันก็เหมือนกับผู้หญิงที่เราชื่นชอบ ชื่นชมจนไม่กล้าเข้าใกล้ ถึงแม้เธอคนนั้นจะมาชวนเราไปเดทก็ไม่กล้าไปกับเธอ เมื่ออีรังได้ยินอย่างนั้นอยู่ๆเธอก็นึกอะไรขึ้นมาได้ หลายวันผ่านไปแผนที่2ก็ได้เริ่มขึ้น เจมพาประธานฮาเข้ามาดูบรรยากาศถ่ายทำในกองถ่าย ประธานฮาที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย เพราะที่แบบนี้มันเหมือนพาเขามาอยู่ในฝันเลย กูโฮที่เห็นประธานฮาเขาก็รีบเข้ามาทักทายประธานฮาทันที ก่อนที่จะเชิญให้ประธานฮานั่งที่เก้าอี้ของผู้กำกับ ประธานฮาในตอนนี้ก็ตื่นเต้นสุดๆ เวลาต่อมาการถ่ายทำของกูโฮก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ขณะนั้นอยู่ๆนักแสดงสาวเธอก็เป็นลมจนกลิ้งลงบันไดอย่างแรง แล้วเธอก็สลบไป ทุกคนในที่นี้ต่างก็ตกใจกันเป็นอย่างมากแล้วพวกเขาก็อุ้มหญิงสาวออกไป หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นพวกเขาก็ต้องหยุดการถ่ายทำเอาไว้ก่อน แล้วขณะนั้นเจมส์ก็บอกว่าผู้จัดการของนางเอกเรื่องนี้โทรมาบอกว่าเธอขอถอนตัวออกจากหนังเรื่องนี้ แล้วพวกเขาก็เริ่มโอดครวญว่าเรื่องใหญ่แล้ว เพราะถ้านักลงทุนคนหนึ่งรู้เรื่องการถอนตัวของนางเอกสาว เขาจะต้องถอนทุนแน่ๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นเจมส์จึงคิดว่าจะต้องมีการลดสโคปลง แต่กูโฮก็ไม่ยอม เมื่อความเห็นไม่ตรงกันจึงเกิดเป็นการทะเลาะกันขึ้นมาต่อหน้าประธานฮา ประธานฮาทนดูพวกเขาทะเลาะกันไม่ไหวแล้วจึงตะโกนสั่งห้ามพวกเขาอย่างเสียงดัง แล้วก็พูดขึ้นมาว่าบทหนังมันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวก็หานักลงทุนได้แน่นอน กูโฮก็รีบแย้งขึ้นมาทันทีว่านางเอกถอนตัวไปแล้วใครหน้าไหนมันจะกล้ามาลงทุนด้วย หรือคุณจะลงทุนไหมล่ะ แล้วในตอนนั้นพวกเขาก็ได้ไปกดดันให้ประธานฮาลงทุนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ไม่ว่ายังไงประธานฮาก็ยังไม่ลงทุนอยู่ดีทำเอาตอนนี้ทั้งเจมส์และกูโฮต่างก็เริ่มทนไม่ไหวแล้ว เมื่ออีรังได้ฟังทุกอย่างเธอจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะจัดการเอง ซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่กูโฮและเจไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย แต่เหมือนว่าไม่มีอะไรสามารถขัดขวางสิ่งที่อีรังจะทำได้ หลายวันผ่านไปหนังสือภาพยนตร์เล่มใหม่ของสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นก็ได้ไปถึงมือประธานฮาแล้ว ซึ่งในหนังสือวันนี้มีรูปของอีรังอยู่ด้วย ประธานฮาที่เห็นรูปอีรังอยู่ในหนังสือเขาก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มสนใจอีรังเข้าแล้ว หลังจากที่เขาดูอีรังจนพอใจเขาก็รีบโทรหากูโฮทันที แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไร กูโฮก็รีบตัดสายเขา แต่นั่นก็ไม่สามารถลบล้างความสนใจออกจากประธานฮาได้ และกลับยิ่งจุดชนวนความสนใจของประธานฮามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก แล้วตอนที่ 9 ก็จบลง คนดูคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์กันได้นะคะ หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ